ไอ้หนูพวงมาลัย เกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นเด็กชายสู้ชีวิตที่ขายตูดส่งตัวเองเรียน เราเล่นครับ คุณจะได้เล่นเป็นเด็กขายพวงมาลัยตามสี่แยกไฟแดงที่มีความฝันอยากจะเข้าโรงเรียนดีๆ เกมนี้จะมีทั้งเนื้อเรื่องมากมาย รวมทั้งมีทักษะให้อัปเกรดหลากหลาย อีกทั้งยังมี option การแต่งตัวซึ่งกูไม่รู้ว่าทำมาทำไม ซึ่งเมื่อคุณแต่งตัวเปลี่ยนสีผมแล้วจะไม่มีใครเชื่อเลยว่าคุณเป็นเด็กนักเรียนที่ขายของส่งตัวเองเรียน ถ้าไม่บอกคุณนึกว่าขายของไปดูดมา ดูก็รู้เลยว่ากรุงเทพแน่นอนครับ รถแบบว่า รถโคตรเยอะ ถ้าเราวิ่งตัดหน้ารถได้ปะอะไรอุ้ยไอ้เชี่ย <laughs> ผมบอกเลยนะว่าผมเป็น top คณิตศาสตร์ของห้อง การฝึกเลขแค่นี้ไม่คานามือผมหรอก4บวก3เท่ากับเท่าไหร่ โอ้โห ผมหลับตาตอบก็รู้เลย5ไหว้สวย โอ้โหไหว้สวยเลยกระเช้า ผมสัญญาว่าตังค์ทุกบาททุกสตางค์ผมจะเอาไปดูดมา กูบอกเลยนะขั้นใหญ่ยังไงก็ต้องเอา โอเค <laughs> รู้เรื่อง รู้เรื่อง